นะ
ศิรินดา กาวสันเทียค่ะ
แล้วหนูอยู่ที่ไหนตำบลอำเภอจังหวัด
อยู่จังหวัดเพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์
ค่ะ
เอาก็บ้านหลวงพ่ออยู่นั่นน่ะหนูอยู่ตำบลอะไร
อยู่ ตำบลกันจุ
อ๋อกันจุกมันอยู่ทางนี้
อำเภอบึงสามพันค่ะ
บึงสามพันหลวงพ่ออยู่อำเภอเมือง อำเภอเมือง มาอยู่นี่30 กว่าปีแล้วเนี่ย แล้วหนูรู้ได้ไงที่นี่มียา
ดู TikTok พี่เขาแชร์มาให้ดู
TikTok เขาก็แชร์มาให้
ค่ะ
แล้วหมอระบุว่าหนูเบอร์โทรอะไรบอกกัน
0629395725
ทีนี้ พอเสร็จแล้วหมอระบุว่าหนูเป็นเบาหวานได้ไหม
เป็นเบาหวานก่อน แล้วก็เป็นไต
แล้วก็มาเป็นไตขั้นห้า
ค่ะ
ไตขั้นห้าหมอก็จะฟอกกันสิ
<laughs> หมอจะให้ฟอกแล้ว
หมอจะฟอกถ้าฟอกแล้วต้องฟอกตลอดชีวิตนะโยมถ้า
ใช่ค่ะ
โยมที่ดู TikTok อยู่นี่ก็ดีถ้าเป็นไตนะ
ค่ะ
9จะฟอก10จะฟอกให้มาหาหลวงพ่อก่อนนะคือกินยาหลวงพ่อนี่มันก็จะหายเลย
ค่ะ
นะส่วนใหญ่แทบทุกคนนะจะหายเลย นะหายปกติด้วยแล้วเดี๋ยวนี้คนรอฟอกไตนะหนูมากนะเราใช้งบประมาณแผ่นดินนี่มหาศาลนะหนูนะ คนหนึ่งนี่ปีนึง 4-5 แสนบาทต่อปีนะ แล้วก็คนที่รวยก็คือบริษัทไตทงไตเทียมพวกนั้นแหละเอาอันนี้ไม่ว่ากันแต่ว่ายาหลวงพ่อนี่ ถ้าขั้นห้าไม่เกิน5 หม้อนะถ้าขั้นห้าไม่เกิน5
ค่ะ
หม้อ แล้วก็จะบอกไว้เลยนะในฐานะที่ว่าดูอยู่หรือโยมดูอยู่ก็เหมือนกันนะ ถ้าไม่มาที่นี่นะถ้าไม่มาที่นี่เนี่ยเอาอย่างนี้ก็คือเอาผิวมะกรูดกำมือหนึ่ง ใบมะกรูดกำมือหนึ่งตะไคร้ต้นละคืบ5 ต้น แล้วก็ เปลือกมังคุด5 ฝา5 ฝาหมายถึงลูกนี้ถ้าผ่ามันก็จะได้2 ฝาใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็5 ฝาทิ้งไปฝาหนึ่ง แล้วก็ ตะไคร้ต้นละคืบ5 ต้นนะแล้วก็รากมะละกอกำมือหนึ่ง แทบไม่ต้องมาหาหลวงพ่อก็หาย ถ้าขั้น3ขั้น4นะแต่หนูมานะดีแล้วเพราะหนูขั้น5ต้องมาตั้งธาตุด้วย
ค่ะ
นะโยมที่ฟังอยู่เอาไปเป็นตัวอย่างเลยรับรองหายไม่ต้องฟอกไตเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็แต่ถ้ามาเนี่ยมันได้ผล 100% ไม่ต้องกลัว นั่งตีกินได้เลยหายหรืออยากจะไปฟอก
ไม่อยาก
มันเพลินดีนะไปฟอกไตนอนคุยอยู่งั้นนะ <laughs> อันนี้แล้วลูกที่มานะคนบ้านเดียวกันนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วหนูก็บนบวชชีสัก15 วันไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวนะขั้น5 15 วันนะ
ค่ะ
มาบวชที่นี่ก็ได้ลูกนะ
ค่ะ
ปฏิบัติธรรมให้เจ้ากรรมนายเวร
ค่ะ
ดีแล้วหนูตัดสินใจดีมากๆนะ เพราะฉะนั้นเป็นเบาหวานก็ดีหมอจะตัดขาก็ดีไม่ต้องตัดมาหาหลวงพ่อนะ เป็นไตหมอจะฟอกไตยังไม่ต้องฟอกมาหาหลวงพ่อก่อน เป็นมะเร็งทุกอย่างก่อนคีโมมาหาหลวงพ่อก่อนเอาจริงๆนะเพราะว่ามันบางทีเนี่ย ทางแพทย์แผนไทยเราเนี่ยมันเสถียรมันไม่อันตรายนะกินแล้วไม่อันตราย แต่หลวงพ่อยังรู้เลยว่าหนูเลือดจางไงเห็นไหมล่ะ หลวงพ่อนี่มีพายกระซิบนะ ยายคนนี้เป็นเลือดจางนะหลวงพ่อมาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวหลวงพ่อจัดยาให้นะ จ้าจัด